ครับสวัสดีครับนี่ก็เป็นงานปูหินดาดดินนะครับ โดยทีมงานช่างนุพัทยานะครับผม อันนี้ก็เป็นแนว slope นะครับ ที่ 5 เมตรนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ตลาดพิริยะนะครับ ที่มาบเอียงนะครับ โดยทีมงานช่างนุพัทยานะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับ ที่เบอร์โทร 0830058515 นะครับ ช่างนุพัทยานะครับ อันนี้ก็จะมีการผูกตะแกรงเหล็กนะครับ โดยใช้เหล็ก3หุ่นนะครับ เป็นตะแกรง อันนี้ที่ความหนาอยู่ที่ 25-30 เซนนะครับ การปูดาดนะครับ ครับสนใจติดต่อสอบถามนะครับได้นะครับที่ช่างนุพัทยานะครับเบอร์โทร 0830058515 นะครับสวัสดีครับ